เออ กูแทงให้อยู่ เอาเลยครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hero of Neo หรือเกม HoN นะฮะ วันนี้เนี่ยผมก็ จะมาเล่น Belphegore นะฮะ เป็น Jungle หรือฟาร์มป่านะครับผม ในโหมด normal แบบเก็บ rank นะครับระดับ
ต้องวางพี่บอย
rank เนี่ยก็อยู่ที่
เต่ามันก็วาร์ปมาเหมือนกัน
รู้สึกจะเป็น Diamond นะ Diamond 1ถึง Diamond 1นะฮะ
เรียนวาร์ปมา
ประมาณนี้ โอเค Belphegore นะครับ เป็นฮีโร่ที่โดนแบนได้ อันดับ top และฮะในโหมด normal rank สูงๆเนี่ยจะโดนแบนแทบจะทุกเกมเลยนะฮะ
ต้องวาดเปล่า
เพราะว่าอะไรอย่างแรกมันดันบ้านได้โหดนะฮะ
ก่อน
อย่างที่2คือ มันถึก และค้ำตีนได้ดีนะฮะ อย่างที่3คือ ulti แม่งแรงนะครับ และ ulti เป็น ulti แบบกระจะแบบหมู่อะแบบ ทั้งทีมนะฮะ ซึ่ง ไม่ค่อยมีใครจะยัด skill มาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิด Belphegore เนี่ย ulti เขาจะมีความพิเศษคือว่า ถ้าเกิดมีใครใช้ skill หรืออะไรบ่อยๆเนี่ยนะฮะใส่เขาหรือใกล้ๆเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะได้ชาร์จเยอะ พอชาร์จเยอะเนี่ย แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวรอฮอไปก่อนบ้านผมติดสนามบินผมอาจจะเคยพูดไปแล้วนะฮะ โอเคก็ จะได้ชาร์จเยอะใช่ไหมพอชาร์จเต็มร้อยเนี่ยมันจะแรงมากนะครับแรงแบบแรงมากแล้วมันแบบเป็นวงไง นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาอธิบาย skill คร่าวๆเลยแล้วกันนะฮะ skill 1ของ Belphegore คือการอ้วกนะครับพออ้วกออกมาเนี่ยจะมี ศพ6ศพเราสามารถไปเก็บศพเพื่อเพิ่มเลือดได้นะครับแล้วก็จะได้ชาร์จมา6ชาร์จนะครับ6ชาร์จนี่ก็เท่ากับ creep ก็เท่ากับ2ตัวนะฮะประมาณนั้น โอเคเก็บได้มากสุด12ชาร์จ
หมดงานหยาบเลย
นะครับ ส่วน skill 2เป็น skill ใบ้นะครับ เวลาเรากดใส่ศัตรูเนี่ยเราจะติดใบ้ทันทีเลย ก็ประมาณนั้นแหละฮะ เดี๋ยวตีนี่กัน โอเค เมื่อแรกๆก็จะฟาร์มลำบากนิดนึงนะครับผม
เอ้ากูพลาดได้ไงวะ
โหลโหล
ค่อยๆฟาร์มไป
เต่ามาหา
ค่อยๆฟาร์มไปฮะ
ศัตรูหายไป
พ่อ ยินไหม
อ่ะ ไอ้หำพาราไซ มาทำไมไม่รักทำไมต้องจะแต่ กูรีบกินทำไมวะเนี่ย ผมก็ยังเล่นเบลฟกอฟ้าไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ได้อยู่อะ
Where's to Davy Jones' locker?
ยัดโธ่
แล้วฮะ โอเค เก็บชาร์จไปเรื่อย ผมชอบคลิปอันนี้สุดละ
ระวัง
ถ้าได้บัตรชาลิกก็จะฟาร์มง่ายขึ้นนะครับผม
โอ้ยสัตว์ไม่ตายได้ไงวะ ก็
ไปแล้วมาแกงกัน ต้น หนึ่งแล้ว ทีนี้มัน ไปอะไร ตัวส้นตีน
เอ้ยอย่าบังเว้ย จะเข้าไปเก็บศพ เดี๋ยวศพหายนะ โอเคเราก็จะได้บัตรชาลิกแล้ว อีกนิดนึงนะครับผม
เข้ามาแล้ว
ศัตรูหายไป ระวัง
ตัวอะไรวะ
ศัตรูหายไป
เต่ามั้ง
มันก็ยังจะโดนกูได้นะ ไอ้หำ
เจ็บแม่ง
เต่ากับพาราไซต์อะ
เล่าจริง
เป็นการฟาร์มที่ทรหดมากๆ
ไม่มี
ไม่ลาโตเหรอ
ไม่ทันเลยมันไม่อยู่เลน
เดี๋ยวมาปั่นคลิปนี้ก็ได้
ไปครับ
ดูก่อนว่าคลิปเมื่อกี้มีอะไรบ้างฮะ
เฮ้ยเต่ามาเต่ามาระวังระวัง
โอเคได้อยู่
กูเย็ด ตาย
มีมานาเปล่าหรอ
มาฆ่ากัน
โอเค ของนี้ต่อเลย เราแม่งจะตายเอาแน่
ครั้งนี้เอาแตกครั้งนี้เอาแตก
จะเวล6ละ โอ้ยเหี้ย
โอ้แม่งดีนายวะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไปตีทำไมวะเมื่อกี้เพื่อนโอ้โห
เก็บศพไป ทีละ3มา ลูกพ่อ
ลาไปตัวหนึ่งเลย
เหี้ยเดี๋ยวมัน skill
เดินมาได้ไหมสักคน
โอเค
ให้ลาดไปดิ
เดี๋ยวมาดันกลางดิ
เร็วเร็ว
โว้ยเอ้ยปอมกูไปเลย
อยู่ที่อยู่ยัง
ดันกลางกัน
กูปักงูละ
skill เคลียร์ creep เป็นโคตรโหดเลย
เรามีงูสลิเชอร์มันจำไม่ได้หรอก
ดันเลยเนี่ยดันทะลุเลยให้มันออน
มา เอาละฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ หาเงินให้กับทีมแล้วฮะ
ออกไปก็ไม่ทันแล้ว
เดินมาใส่ สวิตเบสฟาร์มเลยนะมา
กูจะมาเอาป้อมมันนึง
ดัน
โอ้ยกูลาดไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์
เอาละฮะ เยอะเป็นแรงว่ะ48ชาร์จ
ยังไง พอแล้วคนนึงนี่พอแล้วคนนึงอ่ะ
มันโดนดีนายก็เหรอวะ
เดินมาเลย
แพ้เพราะป้อมมาเนี่ย
ไอ้เพื่อนสวิตช์นายเหวอแล้วล่ะ โดนทีนาย
ไม่มันรวยกว่านี่ถ้าเป็นอย่างนี้
เอาป้อมบนนี้
นี่ครับผมต้องมีขออีกสักชิ้น มาวอนะฮะ โอ้ยเหี้ย โคตรโหด
ไม่ใครมากันจริงดิ
เอาไป
เนี่ยมาบนรอเอาได้เลยเนี่ย
ไม่ต้อง
แป๊บนะแป๊บนะ ขออีกสักชิ้น โอเค
ต่อ
เวล9
มัน skill หมดแล้ว ได้
เดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นเดี๋ยว
บอมมันติดแล้วบอมมันติดแล้วดีแล้วขึ้นไปบน
ได้แล้วกันเวท
โอ้ยเฮียทำเฮียไม่ได้
ป้อมบนก็ได้เอาบนก็ได้ปะมีงูปะ
บนเลย มี
มา
หามึงฟังก่อน
เอาเลย สวิตช์ไม่ต้องมา คนอื่นเอา4คนพอ
เอายูวีมากูไปหา
โอ้โห damage ไม่พออีก
ไม่ต้องไปไล่มัน
กูเฉยสัตว์กูจะไปไล่ทำไมวะ
มานี่
กูดันไปดิ เต่าคืนก็เอาได้ เฮ้ย เฮ้ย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 
เอาได้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เอามันดิเอามันดิ
ได้ดิ
ไปเอาต่อ
ชั่วโมง ได้ไปเลย
ยาวๆฮะบอกเลยว่าขี้โกงมากฮะตัวนี้
ไปอ้อมกลางดิ
โหไอ้เหี้ยเรา จะได้ดันป่ะวะเนี่ย
แป๊บนึง มาดิดิ ทำดิ
มาบนดิมาบน
ขึ้นไปเติมบอลหน่อย โอ้ย
มาบนดิมาบน
วิ่งอยู่
เร็วต้องเร็วๆเว้ย
เอ้าไปไหนวะงงเลยกู
ซื้อดาบมาหน่อยดิ ซื้อดาบมาหน่อยคนหนึ่ง
ตีแม่งตีแม่ง
ข้างนี้เข้ามา กูตาย
สัตว์เอ้ยไม่ได้ออเนี่ย
เออมันตายก็คุ้มแล้วไอ้เหี้ยมาเอาป้อมเดี๋ยวกูไปแล้ว
ผมยืนรออยู่ด้านบนแล้วกันนะฮะ สังเกตว่าตัวเราเนี่ยจะถึกมากนะฮะเพราะว่าเราสามารถเก็บวิญญาณ ของ skill เราได้ฮะทั้ง3แล้วก็ทั้ง1นะฮะ ซึ่งมันทำให้เราได้เลือดเวลาลูกเราตายนะฮะ
ต่อได้นะเออ
ดันคนเดียวแม่ง
อยู่ไหน ไป เดินไปเลยเดินไปกู ไปคีบ เดินไป เดินไปเลย สามสวิตเดี๋ยวค่อยมาเฮ้ยเพื่อนโดน ไม่อยู่ไม่อยู่
ขึ้นก็ได้นะเว้ย
นี่พาราไซต์อยู่นี่เนี่ย
บิงไม่จับ บิน
ปัดซ้ายดิมี แต้มมา
ไปแล้วพาราไซต์เออยัง โทษเพื่อนกูตาย
ถ้ามึงเจอ วอลมึงเสือไอฟาร์มเลย
ไม่กูว่าจะปั่นกลับแล้วกู พลาดเอง
รออีกชุดหนึ่งมีกันเวท เดี๋ยวกูไปเอาลูกในป่าแป๊บ
มานาจะหมดแล้วเนี่ย
กลับก่อนก็ได้
ขึ้นเลย
ไอดินมีงูปะไอดินมีงูอยู่ ได้อยู่มั้ง
โอ้เซ็งเลยกูตาย
ซื้อบาดฟ้ามาแล้วเพื่อน
ได้
มันว้าไปแล้ว
โดนโอ้ยเหี้ยเปิดกู
อันติแรงนะแต่
มาซ้ายมาซ้าย
เหมือนไม่มีตัวที่จะไอ้นี่ต่อนะฮะ damage
นี่ยืนสี่คนไหวอ่ะ
หวานฟ้าไปอันนึงอ่ะ หวานฟ้าอันนึง
ไอ้เหี้ยหลังไอ้สัตว์
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
ผมอายแล้วนะเนี่ย
จับไปดิมึงได้หรอกถ้ามึงไม่โดนบิง มันไม่มีบิง
อไปเลยไหมล่ะอห้าเลยไหมล่ะ รอคิด
จะได้วินวอล์กแล้วเนี่ยแป๊บ
ก็ได้นะ
เอาสวิป
นึงแป๊บนึง
เหมือน สวิปกูแต่งให้สาม
แป๊บนึงจะได้วินวอล์กแล้ว
ออกเลยว่าขี้โกง
ผมไปเอา
เฮ้ยแต่ไม่มึงมีบล็อกยังเนี่ย ขึ้นล่างก็ได้มั้ง
ผมจะออกของให้ผมถึกไปเข้าไปอีกนะฮะ
เอามาขึ้นล่างมา
ก็มาดิ ออกอะไรดีวะ
ให้ผมหลอยบ่อยไหมล่ะไปออนล่างสี่อะ
มีไรหลอยอะด้านบนอะ
มึงปล่อยหรอกไอ้เหี้ยมาวออบเราเลย โดน
BKB แล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยได้ มีอะไร มาดิไอ้เหี้ย
เอานะ
เอ้ยกูโดนเอาดิดิ
Honor is restored.
ข้ามเออ
เออแม่งอันติใส่ตัวปลอมกู
อย่างเวอร์
มา
แต่ว่าไม่มีหวานตรงนี้นะ
กูเกิดแล้วกูตาม
ไม่มีอันตินะไหม
อ๋อเป็น force move ดีไหมวันเนี้ย
เออกูตามไป
force move ก็น่าจะ work นะฮะ
กูยึดแม่ยึดแต่นี่แบบปัญหาวะ
ไม่เอาดีกว่าผมอ๋อนี่ดีกว่า มีปัญหาเรื่อง mana เหมือนกัน อยากจะใช้ skill รัวๆได้นะฮะ
กูตามไป สลิปไปออกเพื่อนนี่
อ่ามันขอคิดให้ก่อน
ฟาร์มใกล้ๆเพื่อน
เนี่ยเรายืนเก็บศพแล้วก็ให้ป้อมตีเราเนี่ยมันจะขึ้นค่อนข้างง่าย
เอาคองไหมล่ะ
คือเอ้ยไม่ใช่ นิ่งอยู่ มันสกิลหมดแล้วบอกได้นะท็อปรอ
กูแทงให้อยู่
มาดิ
เบิ่มเดียวนะบินหมด
ข้าม อาย อาย อะไรวะ ไม่อาย
ไม่มีแล้วอันนะ
นี่ขนาดแบบ 4-5 นะฮะ ยังรุนแรงขนาดนี้
ผมสับแล้วนะ
รอเพื่อนนะ
โอ้อายตรงไหนวะไม่ใช่อายเหรอเพื่อน
เออ
อายของเองวะ
อ๋อต่อได้นะ เดี๋ยวกูมากูไปรีแป๊บ
ไปดิมึงไปรีดิ มึงเดินมากลางนี่ใครอะไรเดินมากลางนี่
เนี่ยมีวินวอล์กเอาไปดิสลิเทอร์เอาไปเลยเออ
รอ โอ้ยเฮียเห็นว่าสัตว์
ฟอร์ดวูแม่งฮะ จะได้ slow motion นะ slow แล้ว slow อีกนะ ผมว่าแจ่มอยู่
หวานในคลองไหนเดี๋ยวคลองคนเดียวก็ได้
คือล่างเนี่ยชนะแล้ว
ขึ้นมาเลย
มาเด
มันทำอะไรไม่ได้ skill มันไม่ค่อยแรงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวกูแนวหน้าให้อ่ะแค่รอพายุรอช่วย
ที่มันไม่เอามึงเว้ยมันเดินอ้อมมาเอาพวกกูไอ้สัส
เป็นอย่างนี้ก็ออกม็อกไปเลย
รอวาดฟ้ามาแป๊บ
มา ขึ้นแม่ม
สับทีเลือดแตกครับสับ
เอาละฮะเหมือนว่าเขา
ไอ้นี่เวลเยอะกว่าผมได้ไงวะเนี่ย
จะออมา
วอยไอ้สัตว์ มันได้เพื่อนตายมันไม่ค่ะ ลองเข้า
ตายพาราไซ
เสียไปหนึ่ง
โดนไงขาดใช่ไหมน้อง
วิ่งไปไหนแล้วโหล
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวเฮ้ยกลางต่อเลย เฮียไม่ได้มึง
เอาเลยไล่ไปแล้ว
เย็ดแม่
เฮ้ยได้ไหมจับไว้จับไว้จับไว้
ตอนนี้ชาร์จกู100อ่ะ
โอ้โหเย็ดแม่เอาไอ้ผมหน่อยเอาไอ้ผมหน่อย
โอ้โหไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหพายุทำกูทำไมเนี่ย
มันพายุฝั่งมันพายุ
เออกูก็รู้แล้วไง
ไปไว้เพื่อนไปไว้ไปไว้
นี่เนี่ยอย่างแรง
โคตรแรงเลย
อย่างแรง
เย็ดแหม
เอาเลยครับผมยังไงก็ขอจบคลิปไว้
เฮ้ยกูเล่นด้วยเดี๋ยวให้ขึ้นแต้มรัวๆเลยเล่นนี้
เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าเกิดใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันบ๊ายบาย